คนอื่นเขาแบบอาจจะทำตามกันมาเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆบางก็คิดแปลกอ่ะมันมีอีกทางหนึ่งนะ
อืม
มีอีกแบบหนึ่งลองทำได้
คืออะไรอะความฝันเองอะ
ความฝันผมเหรอ
เออ อันเนี้ยเองประมาณ10 นาทีได้มั้ง เองไม่ถึง10 นาทีเลย8 นาที6 นาทีได้มั้ง
ตัดอีกอะ
ตัดอีกเหลือ1 นาที <laughs> แม้แต่หวี คุณค่าก็ยังต่างกัน มองได้อย่างชัดเจนมีบ้านแบบหรูหราเลยไหม
ก็แบบสองชั้นพอแหละ
บ้านสองชั้นบ้านไม้สองชั้น <laughs> แบงค์เห็นผมครั้งแรกแบงค์คิดยังไง
ผมเหรอ
อืมเห็นผมอ่ะ
ตอนที่ผมเจอบางครั้งแรกที่บริษัทนะ
อืม
ผมคิดว่าบางเป็นคน เงียบๆไม่สุงสิงกับใคร
อืม
คนกวน
พูดกันครั้งแรกเรื่องอะไร จำได้ไหม
เรื่องบางนี่แหละมั้ง ที่ว่า บางคิดว่าที่ว่าบางถามผมว่าผมคิดว่าบางเป็นคนยังไงที่นั่งคุยในรถ ผมก็ตอบไม่ได้ตอนนั้น มันกวนเป็นคน คิดนอกกรอบ จะชอบ คิดแปลกหน่อยๆแบบคนอื่นเขาแบบอาจจะทำตามกันมาเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆบางก็คิดแปลกอ่ะมันมีอีกทางหนึ่งนะ
คิดไปยังไง อืม
มีอีกแบบหนึ่งลองทำได้
อืมแล้วทำได้เปล่า
ได้บางผมก็ได้จากบางตอนที่ไปนี่ ปากคลองตลาดที่ว่าไปทำไฟกันอะ
เรื่องอะไรตอนนั้น
หลายเรื่อง มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบ เวลาทำงานด้วยกัน บางซาจะให้ผมลองทำดู
มันถึงให้ลองทำดูงี้หรอ
ใช่ อย่างต่อไฟอะไรอย่างเงี้ยบางซาให้ผมมองแล้ว เริ่มมาให้ผมมองแล้วอ่ะคุณจะเริ่มจากตรงไหนก่อน
อืม
อ่ะ อันนั้นคือเหมือนก็ให้ความคิดเรื่องของเรา ถ้ามันเผินอ่ะ มันอาจต้องคิดนานหน่อยมั้ง ถ้าผมจะหาข้อเสียบางนะ
อืมอืม
ต้องคิดนานหน่อย โชคดีครับบัง
เออผมก็นั่นแหละขอให้เองประสบความสำเร็จในชีวิต คิดอะไรก็ขอให้สำเร็จ ตั้งใจจะอยากได้อะไรก็ตั้งใจทำมัน คนเรามาอยู่ที่วิธีคิดแต่ละคนแหละ ถ้าเองคิดความคิดอ่ะ มันจะกำหนดคำพูดใช่ไหมคำพูดจะกำหนดการกระทำการกระทำจะกำหนดเป็นผลลัพธ์
อืม
ก็คือเองคิดอะไรอ่ะ ผมจะรู้ต่อเมื่อว่าเองอ่ะคิดอะไรอยู่ก็ต่อเมื่ออะไรต่อเมื่อเองพูด ต่อเมื่อเองทำแล้วมันจะตามมาเป็นผลลัพธ์เองแหละ ทุกอย่างมันอยู่ที่วิธีคิดถ้าคิดถูกก็ทำถูกผลลัพธ์ถูกใช่ไหมล่ะ ก็แล้ว ลองดู ผมให้ข้อคิดเองถ้าเรื่อง ความฝัน ความฝันเรามันเปรียบเสมือนบ้านอะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จอะที่มันกำลังสร้างอะเองดูดิเนี่ยตรงเนี้ยที่เขากำลังก่อสร้างอยู่อะ ถามว่ามันสวยไหมตอนเนี้ย ใช่มันไม่สวยหรอก แต่ถามว่าอนาคตมันสวยปะ
สวย
เพราะอะไร
สร้างเสร็จแล้ว
ใช่เพราะมันเหมือนความฝันปะ เหมือนตรงไหน ผมตอบให้ก็ได้ เวลาที่เรา สร้างเนี่ย มันจะดูไม่สวยงามหรอกเกะกะ ฝุ่น แต่เมื่อไหร่ที่มันสร้างเสร็จเนี่ย มันก็สวยงามตามที่เราออกแบบไว้ มันเหมือนความฝันตรงไหนตรงที่ว่าตอนเนี้ยเรากำลัง สร้างกระบวนการก็คือ ทำไปฝึก วิธีการหาเงิน ฝึกวิธีการหาเงินแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร หาเงินมาแบบมาสร้างบ้านอ่ะ ก็เหมือนกับความฝันเราอ่ะเราตอนเนี้ยเราฝันสมมติเช่นแบบว่าอยากจะเป็นผู้รับเหมาใช่ไหมตอนนี้เราก็กำลังสร้าง ก็คือตอนนี้เรากำลังหาประสบการณ์ เพื่อที่จะไปตามฝันก็คือเป็นผู้รับเหมาใช่ไหมเราก็ต้องมีประสบการณ์ก่อนเหมือนบ้านเหมือนความฝันที่ว่าบ้านมันเปรียบเหมือนกับว่าบ้านตอนเนี้ยมันกำลังสร้างมันยังไม่สวยงามหรอกแต่เมื่อไหร่ที่แบบว่าเราสร้างเสร็จปุ๊บมันก็จะสวยงามเหมือนความฝันของเราอ่ะเราได้ทำฝันให้มันเป็นจริง ประมาณนั้น เป็นงง เดี๋ยวหาอะไรให้มันง่ายกว่านี้ อ่ะเอางี้ดีกว่า
ครับ
ก็คือ เรื่องของบุคคลเรื่องการใช้ชีวิต คนเรามันเปรียบเสมือนกับอ่ะผมจะให้ดูง่ายๆ เองเห็นหวีนี้ไหม
ครับ
เองคิดว่ามันราคากี่บาท
20
เองก็ให้ราคามันประมาณสัก20 บาทใช่ไหม เพราะว่าทำไปแป๊บ มันก็ทำได้แหละ แล้วผมอยากให้เองดูหวีอันนี้ สวยไหม
สวยมั้ง
เองจะให้ค่ามันราคากี่บาท ค่าอย่างนี้
70
เพราะว่ากระบวนการทำมันยากนะกว่าจะทำได้อย่างนี้
ครับ
โอเค มันเปรียบเสมือนคนเราอะ คนที่ผ่านกระบวนการ มันน้อยอะ มันไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ค่ามันน้อยใช่ไหมเหมือนคนเราที่ว่ามันไม่ได้ถูกฝึก ถูก ย่ำยีหรือว่าอยู่ในกฎระเบียบอ่ะ
ครับ
เหมือนกับว่า ถ้าเป็นทหารก็คือเป็นทหารเกณฑ์อะที่ยังไม่ผ่านการฝึก ก็คือยังไม่มีศักยภาพมากพอ ทีนี้เนี่ย มันเหมือนกับทหารที่ว่าฝึก ผ่านการฝึกฝน ผ่านความอดทนมา ผ่านการ ทำให้ไม้มันมีรูปทรงที่สวยงาม ต้องใส่ไอ้ขนๆเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันใช้เวลานาน กว่าหวีอันนี้ เปรียบเหมือนคนเราก็คือการคนเราที่คนเราได้ฝึก ได้ผ่านอะไรที่มันหนักมาเนี่ยมันทำให้เรามีคุณค่า แม้แต่หวี คุณค่าก็ยังต่างกัน มองได้ ก็อยากจะฝากไว้ว่าคนเราอ่ะ มันต้องผ่านจุดที่มันลำบาก ผ่านจุดที่มันต้องฝึกมาก่อนเสมอ ก็ขอให้เองแบบ อดทน พยายามแบบทำอะไรก็ ให้มัน คล่องแคล่วว่องไวหน่อยอย่าแบบช้าเกินไป
ครับ
ทำไวเกินไปก็ไม่ดีช้าเกินไปก็ไม่ดี เอาแต่พอสมควร ให้มัน อยู่ด้วยความพอดี ก็ขอให้เองประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกัน
ครับ คนแนะนำ แนวทางใหม่ให้ผมแล้วกัน
ในแนวทางนะ เออ สั้นหนึ่งวะฮะ อันนี้เองประมาณ10 นาทีได้มั้ง เองไม่ถึง10 นาทีเลย8 นาที6 นาทีได้มั้ง
ตัดอีกอะ
ตัดอีกเหลือ1 นาที แบงค์เห็นผมครั้งแรกเนี่ย คิดยังไง น้อยเหลือเกิน อ่ะ คืออะไรความฝันเองอ่ะ
ผมฟันผมเหรอ
เออ มันนานแท้วะความฝันมึงฮะต้องเดินทางก่อนต้องไปฝันก่อนอย่างนี้เหรอต้องไปหลับก่อนฝัน
ผมไม่มีทีมมัน
ไม่มีความฝันแล้วอยากมีบ้านอยากมีอะไรไหม หรืออยากมีอะไรบ้างอ่ะไหนบอกดิ
อยากมา มีบ้านอะ
แล้วก็ มีบ้านแบบหรูหราเลยไหม
ก็แบบสองชั้นพอแหละ
บ้านสองชั้นบ้านไม้สองชั้น <laughs> แต่ลองเทียบกับหวีนี้ดิ หวีเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันผ่านรังแค <laughs> แล้วก็รังแค <laughs> เนี่ย ผมงั้นผมให้ข้อคิดเองดีกว่า คนเราอ่ะมีความฝันเอ้มีความฝันไหม
ไม่
โอ้โหจบแล้วไอ้
<laughs> นั่งคุยกันอยู่
ผมให้ข้อคิดเองนะ เองมีความฝันไหม
ตอนต่อไป
มีไอ้ชิบหาย